วันนี้เราก็จะมาอัพสกิล PVP ในการลง KVM ของนินจาสายเวทในคลาส Murakumo ว่ามีสกิลอะไรกันบ้างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูสกิลที่ผมอัพกันก่อนนะฮะว่าผมอัพสกิลอะไรกันบ้างนะมาเริ่มกันที่คลาสนินจากันก่อนนะครับส่วนสกิลแรกในคลาสนินจานะฮะผมก็จะอัพเป็นสกิลนี้10ไปเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้นะอัพติดไว้เฉยๆนะครับส่วนสกิลถัดมานะฮะก็จะเป็นสกิลนี้นะควรอัพเต็ม10เลยนะฮะเพราะว่ามันจะเพิ่ม MATK ให้กับเรานะครับแล้วก็เพิ่ม M Pen ให้กับเรา40 จุดเลยนะฮะเพื่อนๆแล้วก็สกิลถัดมานะฮะก็จะเป็นสกิลนี้นะอันนี้ก็อัพเต็ม10ได้เช่นเดิมเลยนะครับแล้วก็สกิลต่อมานะฮะก็จะเป็นสกิลธาตุน้ำนะสกิลนี้เวลาอัพต้องควรระวังกันด้วยนะครับว่าค่าลดร่ายของเพื่อนๆพอหรือเปล่านะฮะข้อสังเกตง่ายๆนะครับในการอัพสกิลธาตุของนินจาเวทนะถ้าค่าลดร่ายของเพื่อนๆไม่พอนะครับก็ไม่ควรอัพเต็ม10นะฮะเพื่อนๆอย่างเช่นของผมนะครับสกิลน้ำของผมอัพแค่7เท่านั้นนะครับทำไมผมถึงอัพแค่7นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับส่วนสกิลธาตุน้ำนะครับ CT คงที่ของมันก็คือ1วินะ CT คงที่คืออะไรนะครับก็คือเวลายืนร่ายสกิลนะฮะก็จะยืนร่ายแค่1วินะครับแล้วเพื่อนๆสังเกตตรง CT แปรผันนะครับ CT แปรผันคืออะไรนะครับก็คือบวกเวลาร่ายของเรานั่นเองนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆไม่มีค่า H เลยนะครับเพื่อนๆก็จะร่ายสกิลนี้นะครับเป็น7วินั่นเองนะก็คือ1วิ CT คงที่นะครับบวก1วิ CT แปรผันนะก็จะเป็น7วินั่นเองนะครับเวลาเราร่ายสกิลถ้าไม่มีค่า H เลยนะครับเราจะยืนร่ายทั้งหมด7วิเลยนะครับและเพื่อนๆสังเกตตัวสีเขียวข้างหลังนะครับตรงสีเขียวข้างหลังของผมลบ6วินะครับก็คือค่า H ของผมอะมันสามารถลบ CT แปรผันได้6วินั่นเองนะครับก็คือผมจะร่ายสกิลนี้แค่1วิเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเมื่อไรผมอัพสกิลธาตุน้ำเป็นเลเวล8นะครับค่าลดร่ายของผมจะสามารถลบ CT แปรผันได้แค่ 5.6 วิเท่านั้นนะฮะก็จะเหลือ 1.4 วิที่ผมลบไม่ได้นะฮะมันก็จะมาบวกตรง CT คงที่นั่นเองนะฮะก็จะกลายเป็น 2.4 วินะครับสกิลนี้ผมต้องยืนร่าย 2.4 วิเลยนะก็ค่อนข้างจะนานนะครับผมก็เลยอัพแค่เลเวล7เท่านั้นนะทำให้สกิลนี้ของผมนะฮะยืนร่ายแค่1วินั่นเองเพราะว่าเวลาเราลง KVM หรือ PVP นะครับถ้าเวลาเราร่ายนานเกินไปนะทำให้เราเสียเวลาในการโจมตีนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราอัพเต็ม10นะครับมันเพิ่ม damage ของสกิลก็จริงนะแต่มันเสียเวลาในการร่ายนั่นเองนะเวลาเรา KVM หรือ PVP นะครับถ้าเรายืนร่ายนานเกินไปก็ทำให้ศัตรูโจมตีเราได้สบายนะครับก็เหมือนเรายืนขาตายให้เขาโจมตีเลยนั่นเองผมก็เลยอัพแค่เลเวล7เท่านั้นนะครับผมจะได้ยืนร่ายแค่1วินาทีเท่านั้นนะครับทำให้ผมร่ายสกิลเร็วนั่นเองแล้วก็สกิลธาตุน้ำนะครับเพื่อนๆอัพเต็ม10ได้เลยนะครับไม่ต้องไปสนใจ CD แปรผันหรือ CD คงที่ของมันนะครับผมแล้วก็สกิลต่อมานะครับสกิลนี้ก็อัพเต็ม10ได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนสกิล Shadow นะครับเพื่อนๆต้องสังเกต CD แปรผันแล้วก็ CT คงที่ของมันเช่นเดิมนะครับอันนี้ก็ควรอัพเท่าค่าลดร่ายที่เรามีนะฮะอย่างเช่นของผมอัพแค่5เท่านั้นนะฮะส่วนสกิลธาตุไฟนะครับเพื่อนๆอัพตามค่าลดร่ายของเพื่อนๆได้เลยนะครับแต่ CT คงที่ของธาตุไฟนะครับก็อยู่ที่2วิเลยนะก็ค่อนข้างจะนานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดาวกระจายไฟนะครับเพื่อนๆก็อัพเต็ม10ได้เลยนะครับแล้วก็สกิลต่อมานะฮะก็จะเป็นสกิลนี้นะอัพเต็ม10ได้เลยนะครับแล้วก็ สกิลต่อมานะฮะก็จะเป็นธาตุลมนะอันนี้เพื่อนๆก็อัพเต็ม10ได้เลยแล้วก็ส่วนสกิลธาตุลมนะครับอันนี้ผมอัพแค่เลเวล7เท่านั้นนะครับเพราะว่าอัพตามค่าลดไล่ของผมเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ส่วนสกิล Cat Off นะเพื่อนๆก็อัพเต็ม10ได้เลยนะครับแล้วก็สกิลหุ่นฟางนะครับเพื่อนๆก็อัพตามค่าลดไล่ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นของผมอัพได้แค่เลเวล8เท่านั้นนะฮะแล้วก็ดาวกระจายธาตุลมนะครับผมอัพเป็นเลเวล10เลยนะอันนี้อัพตันได้เลยนะครับแล้วก็สกิลต่อมานะฮะก็คือสกิลนี้นะอัพตามค่าลดไล่ของเพื่อนๆได้เลยนะครับอย่างเช่นของผมอัพแค่เลเวล6เท่านั้นส่วนสกิลที่ผมใส่นะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะตามแถวข้างล่างนะฮะใส่ตามได้เลยนะถ้าใครอยากเล่นตามผมนะครับสกิลที่ผมอัพในคลาส Murakumo ก็ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปทดสอบสกิลกันนะฮะสกิลแรกที่ผมใช้นะฮะก็จะเป็นสกิล Shadow นะในการพุ่งเข้าไปหาศัตรูนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นคลาสที่4นะถ้าเรากดใช้สกิลนี้นะฮะก็จะหายตัวได้ด้วยนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะกดใช้ให้ดูนะครับ กดใช้ไปครับนี่นะฮะแล้วก็จะพุ่งเข้าหาตัวศัตรูนั่นเองนะครับแล้วก็สกิลถัดมาก็จะเป็นสกิล Cat Off นะอันนี้ใช้หนีศัตรูนะครับแล้วก็ลบล้างสถานะด้วยนะอย่างเช่นเราติด stun นะครับกดสกิลนี้ก็จะลบล้างสถานะด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมกดใช้ให้ดูนะฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะมันก็จะเด้งออกจากศัตรูนั่นเองนะอันนี้ใช้หนีได้นะครับแล้วก็สกิลถัดมานะฮะก็จะเป็นสกิลหุ่นฟางนะผมใช้เพื่ออะไรนะครับก็จะใช้เพื่อ stun ศัตรูก่อนเข้า fight นั่นเองนะครับสำหรับตัวผมนะเดี๋ยวผมจะกดใช้ให้ดูนะครับ นี่นะครับเมื่อกดใช้นะ พอหุ่นฟางแตกนะครับมันก็จะ stun ศัตรูนะฮะปึ๊บเห็นไหมเป็นเวลา4วินาทีนั่นเองนะครับก่อนเราเข้า fight นะมันก็จะใช้ในการ stun ศัตรูก่อนเข้านั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปต่อที่สกิลต่อไปนะครับสกิลต่อไปนะฮะก็จะเป็นดาวกระจายตัวนี้นะเวลาเรากดใช้นะครับมันก็จะปาดาวกระจายไปนะฮะก็ประมาณนี้นะมาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สกิลธาตุกันบ้างนะครับเวลาผมใช้ยังไงเมื่อเราใช้สกิลธาตุแล้วเราสลับธาตุใช้นะครับเราจะสามารถใช้สกิลดาวกระจายตัวนี้ได้เลยทันทีนะครับไม่ต้องเสียเวลาไล่นะฮะผมเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับอย่างเช่นผมใช้สกิลธาตุลมไปก่อนนะครับปุ๊บเห็นไหมผมใช้สกิลดาวกระจายลมนะครับแล้วผมใช้ธาตุน้ำนะครับผมสามารถใช้ดาวกระจายน้ำได้ทันทีเลยนะครับเวลาเราเข้า fight นะครับผมแนะนำให้ใช้สกิลธาตุลมก่อนนะครับและปาดาวกระจายลมนะแล้วก็ใช้ธาตุน้ำตามนะครับแล้วปาดาวกระจายน้ำใช้ธาตุไฟนะครับ ปึ๊บแล้วก็ปาดาวกระจายไฟนะครับใช้สลับกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้เราใช้สกิลไวขึ้นนะครับ นี่นะผมใช้ให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะจะได้ไม่ต้องรอไล่สกิลด้วยนะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้สกิลของผมกันบ้างนะเวลาผมใช้สกิล combo ผมใช้ยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเวลาผมใช้สกิลนะผมจะใช้สกิลเป็นหุ่นฟางไปก่อนนะครับแล้วก็ dash เข้านะสลับใช้ธาตุลมนะครับแล้วก็ปาธาตุไปนะใช้ธาตุน้ำนะครับแล้วก็ปาน้ำนะครับ ก็จะใช้อยู่2ธาตุนะครับสำหรับตัวผมนะธาตุไฟไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ และถ้าเรา dash ออกนะฮะก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ สกิลนี้ก็จะเป็นการหนีออกมานะฮะ และถ้าเราเข้า fight ใหม่นะครับก็กดสกิล Shadow เข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็สูตรเดิมเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในการเซตสกิล PVP ในการลง KVM นะครับเพื่อนๆในนินจาสายเวทในคลาส Murakumo นะครับ แต่ถ้าใครอยากเห็นผมเซตสกิลในคลาสสุดท้ายนะฮะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะสำหรับนินจาสายเวทนะครับ ผมจะได้ทำคลิปออกมาอีกคลิปหนึ่งนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ